วันนี้เรามากินหมูกระทะพี่น้อง มาแล้วเตาของเรา วันนี้เรากินคนเดียว เราจะเพิ่ม สามชั้น มากับตาโอแต่ว่าตาโอไม่กินด้วยนะพี่น้อง กินคนเดียว 280 บาทนะคะ มาเด้อพี่น้องมากินหมูกระทะด้วยกัน บรรยากาศคนเยอะมากลมเย็นๆเหมือนฝนจะตกเลย จะกินหมดไหมเคยดู แซ่บแบบแล้วไปค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินหมูกระทะ เดี๋ยวเบคอน สามชั้นด้วย แล้วก็ มีกุ้งสองตัว โอเคเราพักเราก่อน ช้อนแล้วมีสีด้วยนะ เดี๋ยวมันหลงกัน <laughs> อันนี้เบคอนหรือเปล่านะพี่น้อง มันอร่อยมากเลยนะคะ น้ำจิ้มมันก็มีตั้งหลายแบบนี่ไง ก็มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ กินตับกินตับ ไม่อยากกินเลยแต่ว่ามันเขาให้มาก็ต้องกินไม่งั้นได้ทิ้งค่ะ ไม่ชอบตับเด้ ผู้ใดเนาะชอบกินตับ ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว
ช่วงนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้รู้สึกได้ตกใจแต่ทำไม ตกใจเลย